สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องน้ำกันละกันครับผมสำหรับมื้อนี้ครับอยู่กับซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้วเช่นเคยกันละกันพี่น้องผม สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเจ้าด่างครับพี่น้องครับ เจ้าด่างครับพี่น้องครับ อืม เจ้าด่างทับทิมครับตัวนี้ครับอืม ใหม่ๆครับนมๆครับพี่น้องครับเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกันละกันพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ครับ มาดูความสวยของเจ้าด่างครับใหม่ๆนมๆครับเพิ่งจับเข้ามาครับผมมาเบิ่งกันพี่น้องครับ รอยก็ งามดีพี่น้องครับรอยสวยผู้ดีครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ สองจุดห้า ครับผมไกลครับ ไม่นมเพิ่งจับเข้ามาครับพี่น้องครับ ขาแข้งพี่น้องครับ ต่อความสวยความงามครับ ไก่เจ็ดเดือนครับ สวยงามครับ ตาดหลังใหญ่ดีครับพี่น้องครับ หมดกัดแน่น้อยหนึ่งพี่น้องหมดกัดขา หลงกันครับบ่ได้ครับต้องแยกออกครับบ่ได้หลงกัน เจ้าด่างครับ สวยงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับผมเนาะ หน้าตาครับ หน้าตา สวยครับอืม ขาแข็ง ขางาม ต่อพ่วมออก หน้าตาครับสวยงามครับหลัง ครับผมเนาะฝากพี่น้องติดตามน้ำในกันละกันครับหนุ่มลำซิ่งขอลาเพียงเท่านี้กันละกันครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม